สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำไอเทมใหม่ของเดือนนี้กันนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวนี้ค่ะ มาสคาร่าของ YSL นะคะ ที่เราใช้อยู่ในตอนนี้แหละค่ะ อันนี้เราปัดรอบเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขนแปรงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ขนแปรงจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เพิ่ม volume ได้ดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบความหนาเพิ่มมากขึ้นนี้ทา2รอบได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สโลแกนของเขาก็คือเป็นมาสคาร่าที่ถูกสร้างมา เพื่อฟาดให้คุณสาดความหนาได้ดั่งใจ คือว่า เรา จะเพิ่มความหนาเพิ่ม volume ได้ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ส่วนราคาของน้องอยู่ที่ 1,550 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ จะมีสีดำด้วยนะคะ ตัวที่2จะเป็นลิปของซิสเล่นะคะ ตัวนี้ลิปไฟโตดีไลท์นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความฉ่ำวาว แล้วก็ฟื้นบำรุงริมฝีปากให้สวยสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้สีจะออกแบบชมพูอ่อนๆนะคะ ระเรื่อระเรื่อจะมีความฉ่ำวาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู texture ด้านในนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะสวอชให้ดูอีกทีนะคะ ตัวนี้ หัวแปรงจะเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่มความฉ่ำวาว บำรุงริมฝีปากได้ดีมากเลยนะคะ ราคาของน้องอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นของสุขุนะคะ เป็นเนื้อ liquid นะคะ เนื้อจะเหลว แล้วก็คล้ายๆกับเราทาเซรั่มเลยนะคะ ตัวนี้เบอร์ 020 นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นหัว dropper นะคะ ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อจะเหลว ใช้ง่ายค่ะ คล้ายๆกับเราทาเซรั่มนะคะ มี SPF ด้วยนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ Nude Light นะคะ ตัวนี้ จะไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการการปกปิดนี้จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาผิวหน้ามากนะคะ สบายๆ ในวันสบายๆ ไม่มันเยิ้มมากนะคะ ตัวนี้เหมือนเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ ราคาค่ะ ราคาของน้องอยู่ที่ 3,800 บาทนะคะ นี่ค่ะ สุขุ ตัวต่อไปจะเป็นน้ำหอมของโคลเอนะคะ ตัวนี้โบเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นกุหลาบออร์แกนิกนะคะ แบบสดชื่น สว่างไม่ทึบใช้ง่ายแล้วก็ลุคสบายๆ มีความแป้งละมุนเล็กๆ ผสมผสานกันได้ดีมากค่ะ คือรวมๆกันแล้วนี่ก็คือตัวนี้เป็นกลิ่นกุหลาบที่สดชื่นนะคะ ราคาของน้องอยู่ที่ 50 ml อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 5,200 บาทนะคะ ตัวนี้โคลเอโบเขียว ตัวแพคเกจจิ้งของเขาก็ สวยหรูค่ะ แต่ว่าไอตัวรุ่นเดิมๆนี้ตัวนี้ด้านขอบนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไปนานๆจะเปลี่ยนสี แต่ตัวนี้เขาปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่นะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ สวย เนี่ยค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นน้ำหอมของ Paco Rabanne นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่น floral นะคะ กลิ่นดอกไม้ที่ให้ความโดดเด่นนะคะ ตัวนี้เฉพาะในตัวของเขาแล้วก็ผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ คนที่เป็นสายหวานละมุนของผู้หญิงนะคะ ตัวนี้จะแจกความสดชื่นสดใสให้แก่กลิ่นตัวของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ และก็สำหรับคนที่สะสมแพคเกจจิ้งนะคะ หรือว่าเอาใช้เป็นเครื่องประดับโต๊ะเครื่องสำอาง หรือว่าเครื่องประดับในห้องน้ำอะไรค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นแพคเกจจิ้งเขาจะเป็น robot นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆตามได้นะคะตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ แล้วก็ราคาของน้องตัวนี้นะคะ 6,000 กว่าบาทนะคะ 80 ml นะคะ ตัวนี้จะมีหลายไซส์นะคะ ก็มีหลายกลิ่นด้วยนะคะ ของผู้หญิงจะรู้สึกว่าจะมี 2 กลิ่น เนี่ยค่ะ จะขวดเงินแล้วก็ขวดทอง ส่วนของผู้ชายนี่จะขวดสีดำแล้วก็สีเงินนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ากลิ่นของผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ลองไปดูได้นะคะ แล้วก็ไปลองกลิ่นตามช็อปได้นะคะ ค่ะ สำหรับไอเทมที่น่าตำเดือนนี้ก็มีแค่นี้นะคะ มี 4-5 ตัวนะคะ สวัสดีค่ะ